สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันจันทร์ที่ 23 กรกฎาคมนะคะสำหรับเมื่อคืนวันศุกร์นะคะ ราคาทองคำเพิ่มขึ้นได้ 2.40 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ โดยที่ราคา ขึ้นไป high ที่ 1586.70 นะคะ แล้วก็ low ที่ 1572.60 นะคะ ราคาทองคำก็ยังแกว่งตัว sideway ในกรอบเดิมนะคะ ในขณะที่ค่าเงิน US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างมาก และค่าเงินยูโรเนี่ยร่วงลงมาค่อนข้างแรงนะคะ มาอยู่ที่ระดับ 1.215 US ดอลลาร์ต่อยูโรนะคะ ซึ่งอ่อนที่สุดในรอบ 2 ปี เมื่อมีปัญหาหนี้ของสเปนนะคะ ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น อัตราผลตอบแทน พันธบัตรรัฐบาลของสเปนนะคะ พุ่งขึ้นเหนือ 7% และรัฐบาลท้องถิ่น เมืองวาเลนเซียเนี่ยขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลกลางนะคะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปก็ปรับร่วงลงแรงนะคะ สถาบันจัดอันดับเครดิตอีแกนโจนปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของสเปนลงนะคะ จาก Triple C บวกเหลือ CC บวกเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ธนาคารกลางยุโรปยังประกาศไม่ยอมรับพันธบัตรรัฐบาลของกรีซเป็นหลักประกันนะคะ แต่นักลงทุนยังเห็นว่าทองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับสูงขึ้นแล้วก็ปิดบวกได้เมื่อคืนวันศุกร์นะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงสัปดาห์ก่อนก็เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 1567 ถึง 1599 นะคะ ราคาปิดลดลงประมาณ 5 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ราคาทองคำได้ไซด์เวย์แกว่งตัวในกรอบ 1530 ถึง 1640 เนี่ยมาเป็นเวลา 10 สัปดาห์แล้วนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็มองว่าราคาทองคำเนี่ยใกล้ที่จะเลือกข้างว่าจะปรับขึ้นหรือลงนะคะ โดยปัจจัยที่จะทำให้ขึ้นก็อย่างเช่น ตอนนี้ก็เข้าใกล้เทศกาลแต่งงานของชาวอินเดียนะคะ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะคะ ก็จะมีความต้องการทองคำเพิ่มขึ้น แล้วก็นอกจากนี้ราคาน้ำมันและราคาธัญพืชที่ปรับสูงขึ้น ก็จะทำให้ความต้องการทองคำ ในฐานะสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ รวมถึงความหวังว่าจะมี QE 3ส่วนปัจจัยที่จะทำให้ลงก็อย่างเช่น ความไม่มั่นใจในการลงทุนนะคะ เมื่อสถานการณ์หนี้ในสเปนและกรีซเนี่ยเลวร้ายลงมานะคะ แล้วก็ค่าเงินยูโรร่วงลงแรงนะคะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังมองว่าทองยังเคลื่อนไหวอยู่ที่ในกรอบ 1550 ถึง 1640 นะคะ ส่วน ตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆนะคะ ดาวโจนส์ก็ปิดลบไป 120.80 จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบอยู่ที่ 91.83 นะคะ ก็อ่อนตัวลงมาเล็กน้อย แต่ก็ยังสูงอยู่เหนือ 90 ดอลลาร์นะคะ SPDR ยังขายทองออกอย่างต่อเนื่องนะคะ ขายอีก 2.41 ตัน เรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ อันนี้เป็นภาพกราฟทางเทคนิคในราย 4 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเห็นว่า ถ้าลากเส้นตรงนี้นะคะ ขึ้นมามันก็มีโอกาสจะเป็น sideway up นะคะ ถ้าหากว่าราคาไม่ลงไปต่ำกว่าบริเวณแนวรับ 1575 นะคะ ถ้าไม่ต่ำกว่าบริเวณนี้นะคะ 1575 ก็มีโอกาสที่จะเป็น sideway up ขึ้นไปได้นะคะ ส่วน แนวรับถัดไปก็คือ 1570 นะคะ แล้วก็ 1560 ส่วนแนวต้านนะคะ แนวต้านแรกก็คือ high ของ เมื่อคืนวันศุกร์นะคะ 1587 นะคะ 1587 แล้วก็ถัดมา 1593 นะคะ บริเวณนี้นะคะ เส้น สีเขียวตรงนี้นะคะ 1593 แล้วก็ 1605 นะคะ เส้นกด สีแดงอันนี้นะคะ 1605 นี่ก็คือ แนวต้านนะคะ ก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะ sideway up ได้นะคะ ถ้าหากว่าราคาลงมาที่ 1575 บริเวณนี้แล้วสามารถดิดกลับได้นะคะ ก็โอกาสที่จะทำ low สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ มีแนวโน้มที่จะเป็น sideway up ในระยะสั้นได้ สรุปแนวรับในวันนี้นะคะ ก็ดูที่ 1575 ยืนได้ไหมนะคะ ถ้ายืนไม่ได้รับถัดไปก็ 1570 แล้วก็ 1560 นะคะ ส่วนแนวต้าน 1593 แล้วก็ 1605 นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ